สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการที่มีเทคนิคดีๆในการเพิ่มยอดต่างๆนะคะ ในช่องทางโซเชียลของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมีการใช้แพลตฟอร์ม Instagram นะคะ ในการเพิ่มเพิ่มยอด Reels นะคะ ในการที่ให้คนดูคลิปของเรานะคะ เพิ่มจากหลักหน่วยนะคะ สู่หลักร้อยหลักพันนั่นเองค่ะ วิธีการทำง่ายๆนะคะ อย่างแรกเลยเพื่อนๆก็เข้าไปที่หน้าแพลตฟอร์ม Google นะคะ แล้วก็ใช้เว็บไซต์ที่ทางเราแนะนำนะคะ ก็คือ เค เอ็ม Social นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปที่เว็บไซต์แรกได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ จะขึ้นเอ่อเป็นหน้าหน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็ให้กดเข้าสมัครใช้งานนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้าใช้งาน ก็กดที่แถบสีเขียวได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะ แล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติร่วมด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเอ่อ Gmail ก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Gmail ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยทันทีนะคะ แล้วกดแถบสีน้ำเงินได้เลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยกดเข้ามาที่คำสั่งซื้อใหม่ค่ะ มันจะมีแพลตฟอร์มทางนี้นะคะ ที่ปรากฏขึ้นนะคะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยดังนั้นนะคะ วันนี้เราใช้เอ่อ Instagram นะคะ ก็ให้กดเลือกหัวข้อ Instagram ขึ้นมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีคำว่าหมวดหมู่ค่ะ กดเข้ามาที่หมวดหมู่นะคะ ก็จะเจอหัวข้อต่างๆขึ้นมากมายเลยนะคะ หัวข้อวันนี้นะคะของเราจะเป็นการเพิ่มยอดวิวนะคะ ก็เราเราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะมีสองหัวข้อ เราก็จะเลือกไป ก็ได้ค่ะ หลังจากเลือกมาแล้วนะคะ ก็จะมีคำว่าบริการค่ะ บริการก็จะมีความแตกต่างนะคะ จะมีในเรื่องของเวลาแล้วก็ราคาที่แตกต่างกันค่ะ แต่วันนี้เราก็จะเอาหัวข้อแรกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยในช่องลิงก์เราก็กดเข้ามาที่ Instagram นะคะ ตอนนี้นะคะเรายังมียอดวิวนะคะ อยู่ที่หลักหน่วยอยู่ก็คือเท่านี้เลยจากนั้นนะคะ เรากดเข้าไปในโพสต์ค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ เมื่อคัดลอกแล้วนะคะ กดมาวางที่ช่องวางลิงก์ได้เลยค่ะ แล้วก็กดใส่จำนวนที่เราต้องการค่ะ อย่างเช่นอ่ะเราต้องการคนดูเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยคนนะคะ แล้วก็กดใส่เข้าไปจำนวนหนึ่งร้อย แล้วก็เวลาก็จะขึ้นนะคะ เป็นเวลาเฉลี่ย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่ายังไม่ถึงเอ่อหนึ่งบาทเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อกดคำสั่งซื้อแล้วนะคะ แถบสีเขียวก็จะปรากฏให้เราเห็นนะคะ อันนี้ก็คือทางเว็บไซต์นะคะ ได้รับการสั่งซื้อของเราแล้วนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถกดเข้ามาดูประวัติการสั่งซื้อได้นะคะ ว่าเราได้ทำการสั่งซื้ออะไรไปแล้วบ้างนะคะ โดยจะมีเลขออเดอร์นะคะ ระบุบอกทางด้านนี้ค่ะ ก็จะมีเวลาแล้วก็วันที่บอกด้วยนะคะ ตอนนี้สถานะของการคำสั่งซื้อนะคะ ก็อยู่ในที่ขั้นตอนการรอดำเนินการนะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนรอก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมีการดำเนินการนั่นเองค่ะ ระหว่างรอนะคะ เรามาดูการเติมเงินการเข้าใช้เว็บไซต์กันดีกว่าค่ะ การเติมเงินของเว็บไซต์ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีช่องทางการเติมเงินนะคะสามช่องทางเลย ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็น คิว อาร์ code นะคะ รองรับทุกธนาคารเลย เมื่อกดเข้ามาเราสามารถกรอกยอดได้เลย หรือว่าเพื่อนจะใช้คีย์ลัดตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กดกรอกยอดเสร็จแล้วก็กดเติมเงิน ก็จะมี คิว อาร์ code นะคะ ปรากฏขึ้นแล้วสามารถสแกนหรือว่าบันทึกรูปภาพก็ได้เช่นกันค่ะ หรือช่องทางที่สองนะคะจะเป็น True Money Wallet นะคะ อันนี้ก็จะมีคีย์ลัดเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะกรอกไปก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นนะคะ สามารถกดเติมเงินได้เลยเหมือนกันนะคะหรือจะเป็นสกุลเงินต่างประเทศนะคะ คือเป็นคริปโตนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันสำหรับคนที่มีเงินดิจิทัลหรือว่าเงินที่เป็นเหรียญคริปโตนะคะ ก็กดเติมอีกช่องทางหนึ่งได้เช่นกัน เห็นไหมคะว่าจะเป็นช่องทางที่เติมเงินค่อนข้างสะดวกแล้วก็ รวดเร็วแล้วก็ง่ายดายมากๆเลยค่ะหลังจากนี้นะคะ ถ้าเติมเงินไปหรือว่ามีประวัติการสั่งซื้อที่เออล่าช้านะคะ สามารถกดเข้าไปที่ติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าติดต่อแอดมินนะคะ จะมีคำว่าหมวดหมู่ค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกออเดอร์การชำระหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่ตัวเองเจอปัญหานะคะ เลือกได้เลย แล้วก็แจ้งปัญหาให้เข้ามานะคะ เข้ามาให้พวกเราทราบนะคะว่าเออพบปัญหากับอะไร หรือว่าจะเอ่อกรอกเป็นรายละเอียดข้อความหรือรูปภาพก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเลขออเดอร์ของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็กดส่งตัวได้ทันทีนะคะ หรือว่าจะเอ่อ add ไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะ เป็นช่องทาง ไอ ดี นะคะ เค เอ็ม Social หรือว่าจะเป็นการกดสีเขียวตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะขึ้นไลน์นะคะ ขึ้นมาให้สแกนนั่นเองค่ะ หลังจากใช้งานนะคะ รู้สึกว่าประทับใจในการใช้งานเนี่ย สามารถคัดลอกลิงก์แนะนำให้กับคนอื่นได้นะคะ ให้เขาเข้ามาใช้งานร่วมกับคุณด้วยนะคะ เมื่อมีการสมัครเข้ามาใช้งานเนี่ยก็ทำให้อัตราค่าคอมนะคะ จะได้ในส่วนตรงนี้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็สิทธิพิเศษนะคะสำหรับคนที่ใช้งานนะคะเมื่อเติมขั้นต่ำห้าร้อยนะคะ ก็จะได้รับการชมซีรีส์จีนนะคะ มากกว่า สี่ร้อย รายการเลย ซึ่งมีการอัปเดตอยู่ทุกเดือนนะคะ อันนี้ก็สามารถเข้ามาใช้ได้เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์นะคะ หลังจากนี้เรามาดูเอ่อออเดอร์ของเราดีกว่าค่ะ ว่าคำสั่งซื้อของเราเนี่ยมันดำเนินการไปถึงไหนแล้วนั่นเองนะคะ เรากดกลับเข้ามาในหน้า Instagram ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา refresh นะคะ จากเดิมนะคะ หลักอยู่ประมาณนี้ค่ะ เราเพิ่มไปหนึ่งร้อยนะคะ ดูว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาครบถ้วนหรือไม่นะคะ ดังนั้นกด refresh ได้เลยค่ะ เมื่อ refresh แล้วจะเห็นนะคะว่ายอดวิวนะขึ้นมาหนึ่งร้อยเลย นี่จากเดิมนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะ จะเห็นได้ว่าการทำงานของเอ่อเว็บไซต์ของเรานะคะ มันไม่ได้ล่าช้านะคะ สามารถเพิ่มได้ทันใจเลยสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานค่ะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ กดเข้ามาใช้งาน กดเข้ามาใช้บริการกับทางเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เทคนิคในการเพิ่มยอดวิวของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาใช้งานนะคะ สามารถคลิกด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เทคนิคในการบอกเกี่ยวกับยอดวิวก็มีประมาณเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมาบอกเกี่ยวกับเทคนิคอะไร ก็ให้เพื่อนๆลองติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ